ຖືວ່າເຂດນີ້ກໍເປັນເຂດໄຊນາທາວຂອງວຽງຈັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແຖວນີ້ກໍຊິມີແຕ່ຄົນຈີນຢູ່ ແລ້ວກໍຮ້ານຄ້າໂຮງແຮມຕ່າງໆກໍເປັນຂອງຈີນເບິດແຖວນີ້
ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກັນແດ່ເດີ້
เอาอีกแล้วลูกอยากยืน อุ้ยเบิ่งแม่ลูกไม่อยากหันอุ้ยว้าวอุ้ยนี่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 เบิ่งนี่ไอ้นะเบิ่งนี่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 ของ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍພາມາເລາະເບິ່ງເສັ້ນທາງຍາມຄ່ຳຄືນຂອງວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ
เอาบ่ลูกลูกเอาบ่
ຕອນນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍເລີ່ມຂີ່ຈາກເສັ້ນ
ສີ່ແຍກທົ່ງຂັນຄຳພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິລ້ຽວຂວາເພື່ອມຸ່ງໜ້າໄປສູ່ທາງເຕສອງພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ ສິບເກົ້າໂມງ ຖືວ່າອາກາດກໍຄ່ອນຂ້າງເລີ່ມເຢັນລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກມື້ສວຍນີ້ມັນກໍອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າຫຼາຍ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງທ້າຍເດືອນສາມແລ້ວ ຊິກ້າວເຂົ້າເດືອນສີ່ ຊິມໍປີໃໝ່ສົງການປີໃໝ່ລາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍລຽບທາງຮ່ອງຄ້າພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນຮ່ອງຄ້າ ທີ່ວ່າຊິໄປສອດຢູ່ຫ້າແຍກໂອດຽນໂຕນີ້ ສຳລັບເສັ້ນນີ້ກໍ ທາງຂວາມືເຮົານີ້ກໍຊິແມ່ນປ້ຳພລັສພີ່ນ້ອງ ສະພາບການຈະລາຈອນກໍຖືວ່າບໍ່ຕິດຂັດປານໃດ ກໍຖືວ່າທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ໃນຊົ່ວໂມງນີ້ ກໍພໍໄປພໍມາຢູ່ໃນຊົ່ວໂມງນີ້ ໃນແຕ່ລະເສັ້ນຂອງນະຄອນຫຼວງ ຖ້າເປັນຊົ່ວໂມງເຈັດແປດໂມງຂຶ້ນເມືອແລ້ວກໍ
ຖືວ່າເຂດນີ້ກໍຊິເປັນເຂດບ້ານໜອງດ້ວງຮ່ອງຄ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບເຂດນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຫ້າແຍກໄຟແດງໂອດຽນພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເພິ່ນຮ້ອງກັນວ່າຫ້າແຍກໄຟແດງໂອດຽນຕອນນີ້ ຕອນນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄຟແດງ ຊິລ້ຽວໄປເບື້ອງຂວາພີ່ນ້ອງ ຊິເຂົ້າມາສູ່ຊອຍຮ່ອງຄ້າທີ່ວ່າຕັດມາທາງຊອຍນ້ອຍຕະຫຼາດແລງນະພີ່ນ້ອງ ถือว่าโซนนี้อยากมืดมืดแหน่พี่น้อง เพราะว่าบ่าวแมนไชขี่ลัดมา บ่อยากขี่ซื่อตัดทางนะบางที ถือว่าโซนนี้ก็ตอนกลางวันนี่ก็ถือว่าบ่อนนี้ก็เป็นจุดที่ว่าหลายคนมาซื้อเครื่องหลายแถวนี้ สิเป็นบ่อนที่ว่าขายเครื่องอะไหล่รถ เครื่องอะไหล่ เครื่องกลจักรต่างต่างพี่น้อง ถือว่าเขตนี้ก็แม่นร้านของคนจีนสิหลายแถวนี้ สิมีสินค้าหลายหลายอย่างแถวนี้ แต่ว่ากลางคืนก็ค่อนข้างมืดแหน่ หนทางก็บ่งามปานใดแถวนี้ เพราะว่าหนทางแถวนี้ก็ส่วนหลายก็มักเพ เพราะว่าเพิ่นก็กำลังแปลงเส้นทางตัวนี้
มืดเนาะ
สำหรับข้างซ้ายมือนี่ก็สิเป็นศูนย์การค้าใหญ่พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่ ก็ถือว่ายังบ่ทันแล้วสมบูรณ์ ก็ยังบ่ทันใช้ไฟแถวนี้มันก็เลยมืดแหน่
ขี่ไปออกแม่ขี่ไปอีกแม่ค่ะมันก็แม่นอันตลาด
ตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิเลี้ยวซ้ายเพื่อลัดออกไปเส้นทางเก่าของเราก็คือไปสู่ทางเต้สองพี่น้อง
นั่งวะ
เราจะเลี้ยวซ้ายไป เลียบที่ว่าเป็นศูนย์การค้าที่ว่าห้องค้าตัวเก่านะพี่น้อง ซึ่งว่าเพิ่นทุบแล้วก็เฮ็ดตัวนี้ใหม่ แต่ว่าบ่าวแมนไชก็สิบ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมืดหลายพี่น้อง
มันบ่เห็น
มันมืด กล้องเรามันก็รับแสงบ่ได้ดีปานใดแหน่ เพราะว่ามันเป็นกล้อง GoPro สี่ มันก็สิบ่แจ้งคือ GoPro หก GoPro เจ็ด คือเขา ก็อดสาเบิ่งนำกันพี่น้อง ส่ำซาช่องเรา
อ้าวไอ้นาเฮ็ดหยัง
มีทุนได้ผ่านกฎนำเขา
ลูกเฮ็ดหยัง
อาจสิมีเงินมา มาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมในการถ่าย
ไปนั่งข้างหน้ากับพ่อวะ
ถ่ายหรือว่าเฮ็ดคลิปต่างต่าง
โอ้ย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 
เพื่อ
ลงนี่ได้
สำหรับเส้นนี้ก็สิเป็นเส้นทางเต้สองพี่น้อง เราขี่ซื่อลงไปนี่ก็สิเจออยู่ไฟแดง สี่แยกไฟแดงพี่น้อง ต่อหน้าเรานี่ก็สิเป็นสี่แยกไฟแดงที่ว่าเลี้ยวซ้ายนี่ก็สิแม่น
เรือน้ำมันรถที่เป็นจังซี่
ไปทางช้างสามหัวพี่น้อง หรือว่าโรงแรมคราวน์พลาซาเลี้ยวซ้ายไป ถ้าขี่ซื่อไปนี่ก็สิแม่นทางเต้สองไปซอดพู้นแหละ สนามบินพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเลี้ยวขวาก็สิเป็นทางไปดงนาโชคพี่น้อง
อยู่นี่อยู่นี่ไปจับของเขา อย่าไปจับแบนรถเขา
มันเห็นหยัง
เจ๊อย่าไปจับมัน
<laughs> เอามานั่งดีๆยับมาให้มันนั่งเด้
นั่งดิ
ที่เราเห็นทางซ้ายนี่ก็ถือว่าสิมีตึกหลาย
ดีๆนะ
มีห้างร้านบริษัทหลายแถวนี้ ก็สิมีร้านขายอะไหล่รถ ร้านขายเครื่องวัสดุต่างต่างพี่น้อง ถือว่าเป็นโซนที่ว่าเส้นการค้าส่วนใหญ่ก็สิเป็นร้านจีนแถวนี้ แล้วก็สิมีโชว์รูมรถหลายเส้นนี้ สิมีทั้งโชว์รูมของโคลาว โชว์รูมมิตซูบิชิ โชว์รูมของเชฟโรเลตแถวนี้ ต่อหน้าเรานี่ก็สิแม่นปั๊ม ปอ ตอ ทอ ถือว่า ปอ ตอ ทอ นี่ก็มาลงทุนอยู่ลาวนี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายพี่น้อง
นั่งที่นะ
ถือว่าไปเปิดอยู่ไสก็มีลูกค้าเต็ม แล้วก็เปิดอยู่ไสก็ถือว่าได้รับผลตอบรับดีเบิด บ่ว่าสิเป็นการขายน้ำมันแล้วก็ขายกาแฟอเมซอนนะพี่น้อง ถือว่าธุรกิจลงตัวเลย ตอนนี้เราก็เข้าสู่โซนถือว่าเอิ้นได้ว่าเป็นไชน่าทาวน์ของเวียงจันทน์เลยอะพี่น้องแถวโซนนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็สิเป็นห้างร้านแล้วก็เป็นธุรกิจของจีนพี่น้องส่วนหลายก็เส้นนี้ บ่ว่าสิเป็นโรงแรมหรือว่าสิเป็นบริษัทธนาคารต่างต่างอยู่นี่ ก็สิเป็นของกลุ่มนักลงทุนจีนมาลงทุนในเขตนี้ ที่ว่าเราเห็นนำกันอยู่นี่ เพราะว่าคนจีนก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเขตนี้ เขตนี้ก็ถือว่าเป็นบ้าน เขตบ้านดงป่าสักพี่น้อง เขตนี้ก็สิมีทั้งเศรษฐกิจถือว่าเป็นของจีนหลาย ແລ້ວກໍຫຼາກຫຼາຍອາຊີບທີ່ວ່າຄົນຈີນມາປະກອບອາຊີບເຮັດຢູ່ນີ້ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຮ້ານຕັດຜົມ ຮ້ານອາຫານ ຮ້ານບັນເທີງຕ່າງໆກໍມີຂອງຈີນຢູ່ນີ້
เขาจะเห็น
ຕອນນີ້ເຮົາກໍເຂົ້າໄຟແດງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ຢຸດຢູ່ໄຟແດງ ເຮົາຊິໄປເລີຍ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງເບື້ອງຂວາເພິ່ນຕັນໄວ້ໃນການກໍ່ສ້າງຢູ່ ກໍຖືວ່າເຮົາໄປຕໍ່ໄດ້ ດ້ານຂວາມືທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ນີ້ກໍຊິແມ່ນໂຊຣູມຂອງໂຄລາວພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດທີ່ຕ້ອງການຢາກຊື້ລົດຫຍັງກໍມາຊື້ຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລົດເບັນ ລົດເກັງ ມີເບິດຢູ່ນີ້
ไปเปลี่ยน
ສຳລັບເສັ້ນທາງນີ້ກໍຊິພິເສດກວ່າເສັ້ນທາງອື່ນໆພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນເສັ້ນທີ່ວ່າມີເສດຖະກິດທີ່ວ່າຄຶກຄັກຂອງຄົນຈີນຫຼາຍຢູ່ບ່ອນນີ້ ເຊິ່ງວ່າຫຼາຍຄົນຮູ້ກັນດີວ່າເສັ້ນນີ້ກໍແມ່ນເສັ້ນຕະຫຼາດຊັງຈຽງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ກໍຊິມີໂຮງແຮມໃຫຍ່ໆ ມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຂອງຄົນຈີນ ແລ້ວກໍບໍລິສັດໃຫຍ່ໆຂອງຄົນຈີນເຕັມຢູ່ແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນໄຊນາທາວຂອງວຽງຈັນເລີຍແຖວນີ້ ເຊິ່ງວ່າຍາມຄ່ຳຄືນເຮົາກໍຊິເຫັນຊາວຈີນຍ່າງອອກມາທ່ຽວລາຕີຢູ່ແຖວນີ້ ເພາະວ່າແຖວນີ້ມັນກໍຊິມີຮ້ານບັນເທີງຂອງຄົນຈີນເອງ ເພາະວ່າຄົນຈີນສ່ວນໃຫຍ່ລະມາຢູ່ລາວນີ້ ເຂົາເຈົ້າມັກແບບໃຊ້ບໍລິການຮ້ານຂອງຄົນປະເທດເຂົາເອງນະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າການທີ່ວ່າເຮົາຊິໄດ້ເງິນຈາກຄົນຈີນໃນການໃຊ້ບໍລິການນີ້ກໍຢາກວ່າຍາກ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າສ່ວນໃຫຍ່ເຂົາເຈົ້າກໍຊິໃຊ້ບໍລິການທາງດ້ານຮ້ານຄ້າຮ້ານຫຍັງຂອງຄົນບ້ານເຂົາເອງ ຖ້າມັນມີຢູ່ໃສຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າເຂົາກໍມັກສະໜັບສະໜູນຄົນບ້ານເຂົາເອງຫັ້ນລະ ຕອນນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍຊິຖ່າຍຄລິບໄປຍາວໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເສັ້ນທາງຍາມຄ່ຳຄືນຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນແຫຼະຊິໄປ
เจ็บ
ຮອດເສັ້ນແຄມ ຂອງພຸ້ນ ລະພີ່ນ້ອງ
บ่เจ็บเจ็บ บ่บ่
ສຳລັບໃນຊ່ວງນີ້ກໍການຈະລາຈອນ ການຂັບຂີ່ນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍພົບເຫັນອຸບັດຕິເຫດຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະແມ່ນເພາະວ່າ
เจ็บ
ຊ່ວງນີ້ມັນກໍບໍ່ມີເທດສະການຫຼາຍ ຄືໃນຊ່ວງເດືອນກ່ອນ ສອງສາມເດືອນກ່ອນນີ້ ອຸບັດຕິເຫດນີ້ຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງ
เป็นจังได
ມາເດືອນນີ້ເທດສະການກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ ກໍເຮັດໃຫ້ນັກຂັບຂີ່ກໍບໍ່ຄ່ອຍມຶນເມົາຫຼາຍປານໃດ ມັນກໍໄຄພີ່ນ້ອງ. <coughs> ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ມີວຽກຂັບລົດກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍຂໍສະແດງຄວາມເປັນຫ່ວງນຳເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍຂັບຄ່ອຍຂີ່ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບການຂັບຂີ່ເຮົາຕ້ອງມີສະຕິ ເອົາໃຈໃສ່ລະວັງຕົວຢູ່ຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ການຂັບຂີ່ໃນນະຄອນຫຼວງເຮົານີ້ ຄັນເຮົາບໍ່ໄປຕຳເຂົາ ເຂົາກໍມາຕຳເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າໃຜເມົາໃຜບໍ່ເມົາຂີ່ລົດກະ ເພາະວ່າຍາມເທດສະການນີ້ ຄົນຂັບລົດກໍສ່ວນຫຼາຍເຂົາກໍມຶນເມົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຖືກໃຜໃຜກໍບໍ່ດີພີ່ນ້ອງ ລະວັງນຳກັນ. ໂຕນີ້ກໍຖືວ່າເປັນສີ່ແຍກໄຟແດງ ສາມແຍກໃຫຍ່ ໜຶ່ງແຍກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄປຊື່ກໍຊິແມ່ນແຍກນ້ອຍໆ ເຂົ້າສູ່ໝູ່ບ້ານນີ້ລະ. ລ້ຽວຂຶ້ນໄປຊ້າຍກໍຊິແມ່ນທາງຂຶ້ນໄປຊ້າງສາມຫົວ ໂຮງແຮມໂນໂວເທວຫັ້ນລະ ຖ້າລ້ຽວຂວາກໍຊິເປັນລົງໄປສີໄຄພີ່ນ້ອງ ທາງສະໜາມບິນພຸ້ນລະ. ຕອນນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍລ້ຽວຊ້າຍ ຊິຂຶ້ນໄປທາງຊ້າງສາມຫົວພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ທາງເສັ້ນນີ້ກໍຖືວ່າໄຟແຈ້ງສະຫວ່າງດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເປັນທາງສາຍຫຼັກ ເຊິ່ງວ່າທາງສາຍນີ້ກໍທາງມາຈາກສະໜາມບິນຢູ່ແລ້ວ ຖືວ່າເປັນທາງເຂົ້າເມືອງນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າແລ່ນຈາກສາຍເໜືອເຂົ້າມາກໍແມ່ນທາງເຂົ້າເມືອງ.
ເອົາ
ທາງນີ້ກໍຊິມີຫ້າງຮ້ານບໍລິສັດຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນເປັນທາງສາຍຫຼັກ
มีมือเนี้ยจังได
ຖືວ່າທາງນີ້ກໍແມ່ນເສັ້ນທີ່ວ່າຖ້າມີຜູ້ນຳ ຫຼືວ່າເປັນວຽກເປັນງານ ເພິ່ນຈະເດີນທາງອອກຈາກສະໜາມບິນກໍແມ່ນໃຊ້ທາງນີ້ເຂົ້າສູ່ຕົວເມືອງ ຂຶ້ນໄປຫາສຳນັກງານຕ່າງໆກໍແມ່ນໃຊ້ເສັ້ນທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ก็เบิ่งกันไปยาวยาวพี่น้อง การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงตามแคมทางเป็นจั่งใด ก็เบิ่งชมนำกันพี่น้อง สำหรับบางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศบ่หรือว่าบ่ได้กลับบ้านกลับเมือง ก็เบิ่งคลิปบ่าวแมนไชนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวแมนไชแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแมนไชเฮ็ดคลิปหั้นนะ ต่อต่อไปหั้นนะพี่น้อง บางคนก็สิว่า โอ้ย คิดฮอดคิดถึงประเทศลาวเนาะ ไปอยู่ต่างประเทศโดนโดนหั้นนะพี่น้อง บ่าวแมนไชก็ถือว่ามาถ่ายเพื่อผู้ใดคิดฮอดคิดถึงเวียงจันทน์ <laughs> บ่ได้มาหลายปีหั้นนะ ถือว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิด บางคนก็ยังติดตกค้างอยู่ต่างประเทศก็บ่ทันเดินทางมาบ้านมาเมืองหั้นนะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> บางเทื่อพอได้ช่วยได้เนาะพี่น้อง หายความคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมือง หรือว่าบางคนก็บ่เคยมาเที่ยวลาวก็พอได้เบิ่ง อาจจะเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลหนึ่งให้ผู้ ผู้ใดที่ว่ากำลังคิดที่สิเข้ามาเที่ยวประเทศลาวเรา
ไปก็บ่ได้หรอก เข้าเลนนี้ เอาไอ้นัทเดี๋ยวพาไปใส่ ก็ได้ก็ฮอดแคมป์ของแล้วแม่พาไปย่างอยู่แคมป์ของ แม่พาไปย่างแคมป์ของ
ตอนนี้บ่าวแมนไชก็เลี้ยวขึ้นมาเส้นปากประสัก ก็ถือว่านี่ทางขวามือเรานี่ก็แม่นร้านเบียร์สามแยกปากประสักพี่น้อง ถือว่าวัยรุ่นหนุ่มหนุ่มสาวสาวเพิ่นฮิตฮิตได๋มาเล่นนี่พี่น้อง ຕອນນີ້ເຮົາກໍ ຂຶ້ນ ເສັ້ນແຄມຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄປຈົບຄລິບກັນຢູ່ບ່ອນຝາກລົດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍຊິໄປຍ່າງເລາະຫຼິ້ນແຄມຂອງຕື່ມຊັ້ນດອກພີ່ນ້ອງ
ไปข้างหน้า เออ
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບຈົນຈົບພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຕອນນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈ ບາຍບາຍ
โอ้จอดไกลแท้บ่เข้าไปได้โค้งกลับทางหน้านี่เด็ดรถเด็ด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 